Here comes Rodtang! There's the hook! Smack bang!
ถ้าเรายังอยู่บ้านน่ะสภาพแวดล้อมพาเราไปเป็นค้ายาแน่ มวยเป็นทางออกที่สุดเลยถ้าไม่ต่อยมวยน่าจะเก็บเศษเหล็กหรือไม่ก็ก่อสร้าง มันโดนไงแล้วไม่รู้จะทำยังไงจะเล่นเล่นไปเลยเอามาอีกมาอีกเหมือนท้าเขามาอีก ผมอะชอบกีฬามวยแล้วผมอยากลองทุกรูปแบบไม่ใช่ว่ามวยไทยคิกบ็อกซิ่ง เอ็ม เอ็ม เอ สากลผมก็อยากลอง ความรู้สึกว่านี่แหละครับความตาย มันตายเลยครับ ก่อนที่วงโคจรจะดับ มันจะจำภาพอดีต พอฟื้นมา ผมก็เถียงกรรมการมีช็อตนะ ผมยังไม่ได้ tap เลยนะอาจารย์ผมกำลังแก้อยู่เขาบอกว่าหลับแล้วอยู่หลับแล้วอยู่หลับแล้วอยู่อยู่ไปดู
Rodtang Jitmuangnon is an absolute monster. The Iron Man is unbreakable, unstoppable. He'll walk through fire to get to you.
ครอบครัวผมมีพี่น้องสิบคน ผมเป็นคนที่แปดแล้วก็ฐานะยากจนมากตอนเด็กๆก็ไปเก็บเศษเหล็กกับแม่ไปหาปูหาปลา ล้างจานทำงานศพต่างๆเนี้ยที่มันได้เงินจนผมมาเห็นค่ายอยู่ข้างบ้านแล้วถึงบวกกับ น้องๆที่ชกมาบอกอยู่ว่าลองไปชกมวยดูสิมันได้เงินนะมันได้เงินเยอะอะไรเงี้ยมันได้เงินดีอะไรเงี้ยแล้วก็ ลองเข้าไปดูไปอยู่อย่างนั้นแหละกวาดขยะบนเวทีบ้าง ทำทุกอย่างอยู่งั้นคือเตะกระสอบกระสอบจนแบบปีเต็มๆเขาก็เลยถามว่ามึงอยากชกมวยเหรอผมก็บอกใช่ครับผมอยากชกมวยอยากได้เงินอะไรเงี้ย เขาบอกโอเคอันเดี๋ยวไปเปรียบมวยมันก็เหมือนเปรียบไก่เปรียบไก่ตีอ่านน้ำหนักได้ชกมาเท่าไหร่ไฟเดียวครับสองไฟครับอ่ะชกกันได้รูปร่างใช้ได้น้ำหนักโอเคไม่ห่างมากก็จับมือกันไปเซ็นชื่อเพื่อจะชกไม่เคยขึ้นไป พอละครัง ยกหนึ่งเริ่มแล้วก็สาวเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นมวย ไม่มาใส่หมดสามยกก็ชนะได้ค่าตัวสามร้อยบาทไฟแรก โหแบบดีใจ ดีใจแค่ได้เห็นแบงค์แดงเพราะว่าตอนเด็กๆคือแม่ไม่ค่อยมีเงิน พอเข้ามอเข้ามอต้องเล่าว่าสภาพแวดล้อมตอนนั้นก็ยาเสพติดมันเยอะ ผมก็ได้เลย หลงไปอยู่ช่วงหนึ่ง